เบนซ์ เรซซิ่ง ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่ หลังได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ เบนซ์ เรซซิ่งโพสต์รูปภาพโชว์ลอตเตอรี่ถูกเลขท้าย 2 ตัว เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดี เรียกได้ว่าอิสรภาพอีกครั้งสำหรับเบนซ์ เรซซิ่ง อดีตสามีของนักแสดงสาวแพท ณปภา ซึ่งหลังจากที่ออกมาก็ได้มีภาพร่วมเฟรม 3 คนพ่อแม่ลูก เบนซ์ เรซซิ่ง แพท ณปภา และน้องเรซซิ่งด้วยกันอย่างอบอุ่น ถึงแม้ว่าทั้ง 3 คนจะไม่ได้กลับมาใช้ชีวิตฉันสามีภรรยา แต่ก็ช่วยกันทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีของลูก ล่าสุดต้องบอกเลยว่า ถือเป็นฟ้าหลังฝนของเบนซ์ เรซซิ่ง ได้โชว์ลอตเตอรี่ซึ่งถูกเลขท้าย 2 ตัว 14 งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 โดยทางด้านเบนซ์ เรซซิ่งได้ออกมาโพสต์รูปตัวเอง ถือลอตเตอรี่ พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า 2 ตัวสำเร็จละ งวดหน้าขอสัก 6 ตัวนะ ซึ่งก็มีทางด้านแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม